แหมมาพูดตลอดมาพูดตลอด
เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ทำเหี้ยมึง
ไม่ก็พัง
ทำเหี้ยมึง
มาพูดตลอดดิ
พังแล้ว
อยู่
หืมทำเหี้ยมึงหืมสัตว์ หืม หืม ทำเหี้ยมึงไอ้สัตว์หืม หืม อืมทำเหี้ยมึงไอ้สัตว์หืม ไม่หล่อแต่ก่อกวนนิดหน่อย ขออนุญาตจิกโทรศัพท์ไปคุยกับสาว ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่รอตะกอกวน
ไม่ไม่เจอ
กินกันแล้วข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่มีโอกาสได้กินอีก
เฮ้ยมึงเอาโทรศัพท์ไปดิมาเลขอะไร
ร้อยห้าสิบ
เฮ้ยไม่มีโทรศัพท์คุยกับสาวพอดีเลย โทรเลยละกัน
ฮัลโหลครับเธอขอเซตยอสูตรต่อสูตรป่อซีมอใส่ห่อสองไข่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
เติมน้ำมันไปโอเคแป๊บนึง
กูซื้อโทรศัพท์แป๊บ
ทำอะไรคุณทำอะไร
ได้ยินไหมคะขายยาค่ะขายยากับน้อง
ขยันโพด
ตายแล้วเพื่อนพอดขาวอ่ะตายแล้ว
หนึ่งเองค่ะ
ดี
อะไรนะครับ
เฮีย
เห็นมันกำลังจะกลับบ้านไปดักป้าไปเซ็ตหยอกปะ
ไม่ตีแล้วเหรอ
ดีอยู่ครับดีอยู่เมื่อกี้ไม่มีโทรศัพท์
ตีแล้ว
ใครไม่มีโทรศัพท์มาเอาที่กูใครไม่มี
เพิ่ง ไม่ก็
เออ
โทรศัพท์มาเอา
ขอโทษ
กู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 อยู่ไหนอยู่ไหน
ที่กู กูอยู่ไกลไฮ
ไม่มันมัน
อยู่ไหน
มันมันเขาเขาเขาผมไม่มีโทรศัพท์ไงผมปล้นเขามาได้พอดีผมเลยโทรหาคุณก่อน
พูดตลอดมาพูดตลอด มา
จะ
เผื่อว่า
เพื่อน
เฮ้ย
มัน
ลงไป
คุณ
จะจะ
ดีเค
ไม่ได้
โดน
ไปดูไป survey บ้านบ้าง
เผื่อว่ามันจะโดนปล้นอีกทีไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไป
คุณงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
เซ็ตหยอกวะ
กำลังจะไปเลเวลล่างกูกำลังจะไปเลเวลล่าง
บ๊ายบายครับ
ไปทำเหี้ยอะไรวะ
เก็บโทรศัพท์ดีเฮียได้มาเยอะ
เก็บโทรศัพท์ไง
เออเออไปเรื่อยไปเรื่อย
เอาไหม
ได้กล่อง
เดี๋ยว
ผมเอาไหมผม
ซ่อมเนี่ย
ผมโดนปล้นไป
ระเบิดเวลาลงแล้วหมอลำคงสิต้องอวยนาฬิกาแลนจอสิจำห่างดอกห่างลาเจ้าอยู่สูงทั้งก้อนกี่ฟ้าอ้ายนี่มันบ่มีราคามันตกเกตกระจอกไป หากสำได้กา